ท่านเปรียบสมาธินี้เหมือนกันกับคนที่ยากจน ยากจนหาเช้ากินค่ำแต่ไปถูก ลอตเตอรี่ที่หนึ่งคือหมายความว่า ไม่รู้ไปได้เงินมาจากไหนก็ตามละตั้ง9 ล้าน10 ล้านอย่างนี้โอ้โหดีใจแทบใจขาดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ท่านเปรียบเหมือนกันกับปฐมฌาน แต่ปีติยินดีเหลือเกินแต่พอเมื่อ จาก10 ล้านนั้น ต่อมาก็ได้อีก20 ล้าน30 ล้าน ทีนี้ความปีติก็ไม่เหมือนเก่าแล้วมันก็ธรรมดาธรรมดาทีนี้ถ้าหากว่าได้เป็นร้อยล้านพันล้านทีนี้ไม่มีปีติเลยเหมือนกันกับว่าจตุตฌานเป็นอุเบกขากับเอกคตาอย่างนั้น เนี่ยเป็นอย่างนี้ ท่านเปรียบเทียบเหมือนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ มีปีติอิ่มเอิบโลดโผนเหาะได้อะไรต่างๆอย่างนี้เหมือนกับเหาะได้แหละเหมือนตกเขวเหมือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปดีใจดอกแม้เป็นเพียงแค่นั้นก็เรียกว่าเป็นปฐมฌาน เพราะฉะนั้นลำดับการทำสมาธินี้ให้จำเอาไว้ ถ้าหากว่าทำไปถึงนี่แล้วก็พอแล้ว คือสมาธินี่เมื่อทำได้ถึงขั้น ตติยฌานคือสุขกับเอกคตาหรืออุเบกขาเอกคตานี่พอแล้ว เท่ากันกับว่าเป็นสัมมาสมาธิอยู่ในมรรคแปด ในมรรคแปดข้อสุดท้าย จากนั้นก็ให้พิจารณาวิปัสสนา เพราะว่าสมถะนี่ไม่สามารถกำจัดกิเลสได้